เดี๋ยว อันนี้ถวายเฉยเหรอ อันนี้ถวายเฉยไม่ต้องถวาย นี่สันดานเราชีน้ำหอม อันนี้ถวายเฉยๆไม่ไม่ไม่ถวาย
หาไหน นี่เด็ก เอาฉากไปยังฉาก
เตรียมเฉยเนี่ยร้องสกุล เนี่ย เอาถวายบาตร
นี่เป็นบุญข้าวสากเด้อบุญข้าวสาก ปกปักรักษารับมาร้องเขาเด้อคุณบิดา พระสงฆ์ได้รับรู้เด้อจ้า
เทศเทศก่อนเนาะ
จ้ะ
อาราธนาธรรม
กระเทศว่า อยากฟังว่า ราชนะเทศนี่ละเอาเอาศีลก่อน เอาว่าศีล
โอ้ยศีลหลับเดียวโอ้ยต้องดอกเอาอาราธนาธรรมเลยเดี๋ยวละ
เนาะ
หลับทุกวัน
พมา จาโลกา เทปติ สัมปติ กาตันจริยัน ทิบาลังอาญาจาตา สันติกาสันตา จาลาจา จาคาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะจัง มาดอกเงิน โง่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัตโขภควา ราชเควิหรติ เวรุวัน วเนสัทธาอิมัง ธัมมเทสนังพิมพิสารัง อารัพภะ กะเถสิตถาพิมพิสาโรนามราชา มัคคทานังรัชชัง กาเรสิราชาจินเตสิ มาตา ปิตาจะ ยาตกาไมหังการกตาสุคติง วาทุคติง วาคหิสันติ อหังกิง กุศลกัมมัง กัตตพันติตโตปรังราชา ทานาทีนิปุเรสิตานิ กุศลกัมมานิยาติเปตาลพันตีติณ บัดนี้ อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา สาธกถา พรรณนาอานิสงส์แห่งการทำบุญวันศาสตร์ พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญา เพิ่มพูนกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ แห่งท่านพุทธบริษัทผู้สนใจในธรรมปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติสืบไป โดยสมควรแก่กาลเวลา ดำเนินความตามในแห่งบาลีนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า ในสมัยที่พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่เว พระเวฬุวันมหาวิหารในกรุงราชคฤห์ พระองค์ทรงตรัสปรารภพระเจ้าพิมพิสารให้เป็นต้นเหตุ กล่าวคือในครั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสารทรงเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงราชคฤห์ คืนวันหนึ่งท้าวเธอทรงดำริว่า มารดาบิดาและญาติทั้งหลายของเราตายไปแล้ว จักได้เสวยสุขหรือทุกข์หนอ แท้จริง บุคคลผู้มีใจอันธพาล กระทำแต่กรรมมันหยาบช้า อกุศลกรรมก็จะชักนำไปสู่อบาย ส่วนบุคคลผู้ขวนขวายในความสุจริต ครั้นดับจิตแล้วก็จะไปสู่สุคติ ส่วนญาติของเราพึงมีทุกข์เป็นเบื้องหน้า อย่ากระนั้นเลย พรุ่งนี้เช้าจักไปทูลถามสมเด็จพระผู้มีพระภาคดังนี้ ครั้นรุ่งเช้าท้าวเธอก็ได้จัดแจงเครื่องสักการะแล้วเสด็จไปยังสำนักพระบรมศาสดา ครั้นถึงแล้วก็บูชาด้วยเครื่องสักการะ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควร ส่วนข้างหนึ่งแล้วทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคถ้าพระองค์มีความวิปริตว่า มารดาบิดาและหมู่ญาติผู้ตายไปยังปรโลกแล้วนั้น บางคนไปสู่ทุคติ หากญาติทั้งหลายของข้าพระองค์ ทนทุกขเวทนาอยู่ในทุคติเช่นนั้น พระพระองค์จะทำกุศลอะไรอุทิศส่งไปให้ พวกญาติจึงจะได้รับผลแห่งกุศลนั้น แล้วเสวยสุขสมบัติในโลกสวรรค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคได้ทรงสดับและดำรัส ของพระเจ้าพิมพิสารดังนั้น จึงตรัสว่า มหาบพิตร ตามที่มหาบพิตรกล่าวมานั้นเป็นคุณประโยชน์มาก คือการที่มหาบพิตรจะทำบุญให้ทาน แล้วอุทิศแก่มารดาบิดาและญาติทั้งหลายนั้น นับว่าเป็น ผู้มีพระทัยประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาคุณ จัดว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอริยทรัพย์และบวรพระพุทธศาสนา หากคนทั้งหลายผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้พากันขวนขวายทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาสดับตรับฟังพระเทศนา และ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้แก่ผู้ดับ ชีพวายชนไปสู่ปรโลกแล้วมีมารดาบิดาเป็นต้น คนทั้งหลายเหล่านั้นก็จะได้รับกุศลโดยพลัน เพราะสัตว์ทั้งหลายที่ไปเสวยทุกขเวทนาในนรกเจ็ดร้อยชาติก็ดี ครั้นถึงศาสตร์ ธมาสคือเดือนสิบตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำนายนิรยบาลทั้งหลายพากันขับสัตว์นรก ให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์ เพื่อจะได้รับอนุโมทนาสาธุ รับการรับเอากุศล ที่ญาติของตนอุทิศให้ซึ่งสามารถทำตนให้พ้นจากทุกข์ได้เสวยสุขใน สวรรค์เทวโลกเพราะฉะนั้นเปรตทั้งหลายที่เป็นบิดามารดาและญาติ ก็จะ แล่นมาหาญาติพี่น้องลูกหลานของตนทุกแห่งหนในมนุษย์โลกครั้นมิได้เห็นญาติพี่น้องลูกหลานทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ฟังพระธรรมเทศนา ตลอดจน ได้เห็นลูกหลานผู้บวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็พากัน วิปฏิสารเดือดร้อนร้องไห้รำพันด้วย ประการต่างๆมีคำว่าพี่น้องลูกหลานของเราช่างไม่มีความเมตตากรุณาเสียเลย เราอุตส่าห์พยายามเลี้ยงมาจนโตถึงเพียงนี้ เรียนศาสตร์แต่ละที พวกเขาไม่ได้พากันทำบุญให้ทานรักษาศีลห้า ศีลแปด ฟังธรรมเทศนา แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เราเลย พรุ่งนี้เช้าเราต้องไปทนทุกขเวทนาในนรกดังเก่า ดังนี้เป็นต้น ฝ่ายสัตว์นรกที่ได้เห็นญาติพี่น้องลูกหลานของตน ทำบุญให้ทานรักษาศีลห้า ศีลแปด ตลอดจนได้บวชลูกหลานไว้ในพระพุทธศาสนาแล้ว ต่างก็พากันยินดีชื่นชมโสมนัส คราวนี้เราพ้นจากความเป็นสัตว์ เปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน จะได้เสวยสุขสมบัติในสวรรค์ ด้วยเหตุที่ญาติพี่น้องลูกหลานได้ทำบุญให้ทาน อุทิศส่วนบุญให้เราดังนี้ เหล่าเทพยดาก็พากันแซ่สองสาธุการ และต่าง ก็ประสาทพรแก่ลูกหลาน ขอให้มีความเจริญในโลกนี้และโลกหน้า พวกที่ไม่ได้เห็นลูกหลานทำบุญให้ทาน อุทิศส่วนกุศล ไปให้ต่างพากันแช่งด่าด้วยถ้อยคำ มีประการต่างๆ มีคำว่าสูเจ้าทั้งหลายจงประสบภัย พยันตรายต่างๆ เช่น ทรัพย์สินที่หามาได้จงอันตรธานสูญหายไป ครั้นตายแล้วขอให้พวกสูเจ้าไปตกมหานรก ทนทุกขเวทนาตลอดกาลนาน เพราะ ค่าที่สู่เจ้าทั้งหลายมิได้สนใจทำบุญให้ทาน รักษาศีลห้าศีลแปด เจริญเมตตาภาวนาแต่อย่างใด เป็นผู้ประมาทมัวเมา แม้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็มิได้นำพาดังนี้เป็นต้น เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงสดับพระธรรมเทศนาดังนี้แล้ว ก็มีพระทัยโสมนัสยินดี เสด็จนิวัตสู่พระบรมราชวัง แล้วจัดแจงวัตถุไทยทาน เรียบร้อยแล้วรับสั่งให้เป่าร้องชาวเมือง ให้พากันทำบุญให้ทาน ชาวเมืองต่างพากันจัดแจงไทยทานนันประณีต เสร็จแล้ว พระราชาก็พร้อมด้วยอำมาตย์ราชบริพารเสด็จไปยังเวฬุวัน ถวายอาหารบิณฑบาต อัง คาสะพระสงฆ์ มีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน เสด็จแล้วได้อาราธนาให้พระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสพระคาถามีใจความเป็นเชิงแนะนำให้ประชาชนทั้งหลาย พากันทำบุญ มีให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น แล้วอุทิศส่วน กุศลผลบุญส่งไปให้แก่เปตชน มีบิดามารดาญาติมิตรสหายสายโลหิตทั้งหลาย ซึ่งผู้ตายไปเสวยทุกขเวทนาอยู่ในอบาย เมื่อเขาเหล่านั้นได้รับส่วนกุศลอนุโมทนาด้วยความปลื้มปิติ แล้วก็จะได้เสวยสุขสมบัติในวิมานทอง ในแดนสวรรค์เทวโลกสืบต่อไป ส่วนผู้ที่ญาติไม่ได้ทำบุญอุทิศส่ง ไปให้ ก็จะต้องกลับไปเสวยทุกขเวทนา ด้วยอำนาจกรรมที่ตนกระทำไว้ในนรกดังที่เคย เป็นสิ่งที่น่าสงสารยิ่งนัก นี่แหละท่านศาสนิกชน ที่บดีทั้งหลาย บรรดาผู้ที่ได้รับศรัทธาแรงกล้า ได้จัดไทยทานมาถวายแก่พระสงฆ์ผู้ทรงศีล และได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ดังที่อาตมาได้ชี้แจงแสดงมาตั้งแต่ต้นจนอวสาน จงนำไปเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ อุตสาหะบำเพ็ญทานบารมี ก่อสร้างกองกุศลโดยไม่ประมาทในชีวิตด้วยความเป็นอยู่ของตน หากว่าได้ดับชีพวายชนจากโลกมนุษย์ไป ก็จักไปบังเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา ในชกามาพจรสวรรค์ จะเป็นผู้ประสบสมบูรณ์ทิพยสมบัติในวิมานทอง ด้วยอำนาจบุญกุศลราศีที่ตนได้บำเพ็ญ ในเดือนศาสตร์แล้วอุทิศไปให้แก่บิดามารดา และญาติทั้งหลายของตน โดยเป็นผู้ประกอบด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรม ย่อมอำนวยประโยชน์โสตถิผลแก่ตนและเปตชนผู้ล่วงลับสืบไปเป็นอันดี ดังที่พระเจ้าพิมพิสารทรงกระทำเป็นตัวอย่างดังแสดงมา ขอพุทธบริษัทจงหลั่งน้ำทักษิโณทกให้ตกเหนือปฐพีดล อุทิศกัลปนาผลส่งไปให้ญาติของตน ให้ได้รับและอนุโมทนาในส่วนกุศลผลบุญที่พวกท่านอุทิศ ให้ไปแล้วเจริญด้วยทรัพย์สมบัติในสัมปรายภพนั้นๆ ตามสมควรแก่ฐานะนิยม สมดังความปรารถนาของพระเจ้าของท่านเจ้าภาพทุกประการ ดังรับประทานแสดงมาด้วยประกาศนี เอวังก็มีด้วยประกาศนี
ครับ รับสิ่งจะเกิดไปว่าเอาเอาไหว้พระรับศีล เอาไหว้พระรับศีล แกถูกผมเรา แกถูก ใกล้คือใกล้เลย
จุดธูปเทียนแน่
กระจุดเทียนก่อนหัวไหว้พระรับศีล โอ้
อืมเอา <laughs> ลุกง่ายๆ
มันถึงมาได้เลย
แม่บ่ทันเห็น แต่ว่าว่าเป็นยังงัดเรียนจังได๋ก็เลย อันใดอันใดนะเขากันลูกกันเดียวนั่นเหรอ นั่นคือกินอัน สร้างมา
นี่นายก นายกขึ้นมา
ไปเรียน
แม่นแม่นตามืดโพดที่บ่เห็นเทียนเสีย ตาย แว่นตาดำแฮงโพด ไหนมือสมอง
ตาเป็นไรตอดตอด
ล่อเนื้อ
ฮะ
ล่อเนื้อไปล่อวาง
เป็นทางเดียวกัน
ทางนึงก็เป็นอยู่แต่ว่ามันเป็นหลาย
ก็เลยว่าแต่มองของหัว
เทศน์แล้วก็รับศีล